เศรษฐกิจพอเพียง เป็นเสมือนรากฐานของชีวิต รากฐานความมั่นคงของแผ่นดิน เปรียบเสมือนเสาเข็มที่ถูกตอกรองรับบ้านเรือนตัวอาคารไว้นั่นเอง สิ่งก่อสร้างจะมั่นคงได้ ก็อยู่ที่เสาเข็ม แต่คนส่วนมากมองไม่เห็นเสาเข็ม และลืมเสาเข็มเสียด้วยซ้ำไป พระบรมราโชวาท พระราชทานผ่านมูลนิธิชัยพัฒนา
โรงเรียนบ้านโสกามนาตาไก้ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษาพอเพียง แบบอย่างการจัดการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2565 ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านโสกามนาตาไก้ เป็นสถานศึกษาภายใต้กำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบึงกาฬ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 203 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 19 คน มีผู้บริหารซึ่งเป็นนักพัฒนาและมีวิสัยทัศน์กว้างไกล คือนายบึงกาฬทองคำ โรงเรียนบ้านโสกามนาตาไก้ เป็นโรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในปีการศึกษาพุทธศักราช 2554 โรงเรียนบ้านโสกามนาตาไก้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการเสด็จเยี่ยมโรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใย โรงเรียนบ้านโสกามนาตาไก้ ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน ยึดหลักธรรมาภิบาล ภายใต้แนวทางของความพอดี ความมีเหตุผล และมีการเตรียมความพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆอยู่เสมอ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม มีจริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยได้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินการบริหารจัดการตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามองค์ประกอบ 4 ด้านคือ 1. ด้านนโยบาย โรงเรียนได้กำหนดทิศทางการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนไว้ในวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านวิชาการ โรงเรียนมีแผนงานโครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การเรียนการสอนของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การเรียนรู้ผ่านฐานการเรียนรู้ เช่น ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงไก่พันไข่ ฐานการเรียนรู้การเลี้ยงหมูป่า ฐานการเรียนรู้สวยหล่อพอเพียง ฐานการเรียนรู้ห้องสมุดสุดหรรษา ฐานการเรียนรู้การปลูกผักอินทรีย์วิถีพอเพียง ฐานการเรียนรู้สหกรณ์สอนรวย ฐานการเรียนรู้ยางพาราพารวย ฐานการเรียนรู้การสวดมนต์หมู่หนูน้อยพอเพียง และฐานการเรียนรู้ขยะที่ไร้ค่าแต่มีคุณค่าสำหรับเรา 3. ด้านงบประมาณ โรงเรียนมีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดหลักความพอประมาณ และได้ดำเนินการตามแผน พร้อมทั้งมีการติดตามผลการดำเนินงาน และนำผลการติดตามมาพัฒนาปรับปรุง ให้เป็นไปตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างยั่งยืน 4. ด้านบริหารทั่วไป โรงเรียนมีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการประสานสัมพันธ์กับชุมชน ให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านโสกาบนาตะไก้ได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง 4 ด้านคือ 1. หน่วยการเรียนรู้ โรงเรียนมีการจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นไปตามมาตรฐานการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามประเมินผล เพื่อพัฒนากิจกรรมเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 2. การบูรณาการ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดทำแผนการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่บูรณาการตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. สื่อและแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนได้จัดทำ จัดหา พัฒนาและเผยแพร่ แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานที่ เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 4. การวัดและประเมินผล โรงเรียนได้จัดทำเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านโสกามนาตาไก้ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้ดำเนินการตามองค์ประกอบทั้ง 3 ด้านคือ 1. การแนะแนวและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบแนวทางเพื่อช่วยเหลือผู้เรียน ให้สามารถแก้ปัญหาและพัฒนาตนเองได้อย่างเหมาะสม 2. กิจกรรมนักเรียน โรงเรียนมีแผนงานโครงการที่ส่งเสริมการจัดกิจกรรมนักเรียน โดยสอดแทรกหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี 3. กิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดจิตอาสา มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมทั้งในโรงเรียน ชุมชน และสังคม ด้านที่ 4 ด้านพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา 1. การพัฒนาบุคลากรตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงานโครงการในการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา 2. การติดตามและขยายผล โรงเรียนได้นำผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาบุคลากรนำมาวิเคราะห์จุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา เพื่อปรับปรุงขยายผลให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ 1. ด้านสถานศึกษา สถานศึกษาสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ในการดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. ด้านผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจอย่างถูกต้องเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติตน รวมถึงมีการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆให้กับตนเองและสถานศึกษา 3. บุคลากรของสถานศึกษา บุคลากรของสถานศึกษาทุกคนมีความเข้าใจเกี่ยวกับความหมายที่ถูกต้องตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้เป็นอย่างดี 4. นักเรียน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละระดับชั้น สามารถปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โรงเรียนบ้านโสกามนาตะไก้มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์แบบ พร้อมขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่มาตรฐานการศึกษา สร้างบุคคลให้มีความรู้ ความสามารถ เพื่อเป็นอนาคตของชุมชนและประเทศชาติสืบไป